เอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่อง OHMMy กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็แบบ มีแบบสิ่งสนุกสนุกให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับคือแบบ ผมจะบอกว่าน้องชายผมเอาธงแข่งกับพี่ปริมคุงนะครับท่านผู้ชมคือแบบเดือดจัดผมบอกเลยคือแบบสูสีกับพี่ปริมคุงแบบลุ้นมากครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นแบบวันที่ห้าปะเดี๋ยวผมดูก่อนวันที่เท่าไหร่ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะ นี่เดี๋ยวผมไม่ดู ไหนแล้วมันดูนี่มันดูตรงนี้มันดูตรงนี้เอาวันที่หกนะครับท่านผู้ชมนี่วันที่หกนี่นะครับชื่อพี่ปริมคุงนะนี่พี่ปริมคุงนะครับหมดไปทั้งหมด แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกสิบสอง เพชรฟังไม่ผิดนะครับแปดแสนครับท่านผู้ชม โคตรจะเยอะผมบอกเลยถ้าตีเป็นเงินก็ผม สองแสนเกือบปะเกือบละเออเกือบสองแสนอะนี่นะครับส่วนน้องชายผมเพชรเก้าเก้าเก้านะครับหมดไปแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรนะครับห่างกันแค่ หกพัน เพชรท่านผู้ชมโอ้โหคือแบบเดือดจริงนะครับคือแบบตอนแรกอะตอนเช้าใช่ปะน้องชายผมอะยัดไปอยู่ที่สามนะครับอยู่หกแสนเพชรผมก็คิดว่าเอ้ยชิลละผมขอนอนก่อนละกัน แบบไม่คิดมากพอมาดูตอนเย็นเฮ้ยพี่เป็นคงอยู่ที่สิบเก้าหมดไปสี่แสนเพชร ผมก็คิดว่าเฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆนะถ้าเห็นพี่เป็นคงอยู่ที่สิบเก้าเนี่ย พอมาดูตอนเย็นนะครับคือแบบโอ้โห หกแสนเพชรนะครับตกมาไม่อยู่อันดับที่ยี่สิบอะครับท่านผู้ชมต้องยัดมาถึงแปดแสนเพชรนะครับ ก็เราลองมาถามน้องก็ดีกว่าว่ามีเพชรอยู่ในตัวเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาลองถามกันดู ฮัลโหลก๊อฟ
ครับ
ก๊อฟทั้งหมดก๊อฟใช้ไปแปดแสนเพชรเลยใช่ปะ
ใช่ครับพี่
หมดหมดคือแบบหมดไปกี่บาทอะถ้าตีเป็นเงินอะ
แปดแสน ถ้าตีเป็นเงินก็ รวมๆประมาณ แปดหมื่นเก้าหมื่นนะพี่
แปดหมื่นบาทเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
โหท่านผู้ชม
แต่ แต่ยังดีกว่า ได้ขายของส่งให้ไงพี่มันก็เลยแบบโดนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่าแปดหมื่นนี่คือแบบรวมขายของแล้วใช่ปะ
ใช่พี่
ครับแปดหมื่นรวมขายของนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่รวมผมเอาถ้าไม่รวมอะผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่แสนหกแสนเจ็ดนะครับ ผมว่าประมาณนั้นน่าจะถึงนะเพราะมันแปดแสนเพชรอะครับท่านผู้ชม โคตรจะเยอะแล้วเป็นไงบ้างประสบการณ์สู้ปักธงกับพี่ปริมคุง
ก็ตอนแรกติดอันดับสามอันดับอันดับสามอันดับสี่พี่พอใกล้ๆหมดเวลานี่ใจหายเลยผมนึกว่าผมจะตกอันดับแล้วพี่ลงมาอยู่ที่สิบห้า
จริงคือแบบโอ้โหถ้าไม่ได้นะมีร้องไห้เอาเพราะว่าแปดแสนเพชรอะครับท่านผู้ชมคิดดูดิเอาผมผมกล้าพูดเลยแปดแสนเพชรอะคนบางคนนะครับ ส่วนใหญ่มากกว่าอะส่วนใหญ่ไม่เคยมีใครเติมถึงหรอกแปดแสนเพชรในทีเดียวอะถูกปะล่ะ
ใช่ครับพี่
โหแล้วทั้งเอาทั้งหมดอะกระซิบได้เพราะครับ เตรียมใจไว้กี่เพชร แบบที่มีทั้งหมดในดีเลยอะ
ที่ผมเติมไว้อะพี่มีประมาณสี่ถึงห้าแสนพี่
สี่ถึงห้าแสนนะท่านผู้ชม
ใช่เพราะ ตอนแรกกะแบบพอถึงห้าแสนแล้วกะจะพอพี่เติมไปเติมมาไม่พอพี่ <laughs> ขึ้นเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่
จริงครับเพราะถ้า คือใครที่คิดจะเอาแล้วนะครับมันต้องเอาให้สุดกับท่านผู้ชมเพราะถ้าท่านผู้ชมไม่ได้หรือคนที่จะเอาไม่ได้ห้าแสนเพชรที่เสียไปคือฟรีนะคือเสียไปหมดเลย
ใช่ พี่
เราไม่ได้อยากได้บัตรสร้างห้องเราไม่ได้อยากได้แบบของแบบในนั้นอะเราไม่ได้อยากได้นะครับที่เราจะเอาแค่อย่างเดียวเลยท่าโง่ๆท่าเนี้ยเนี่ยไอ้ท่าเนี้ย ท่าเดียวเลยครับแปดแสนเพชรดูนี่ท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวผม เดี๋ยวมาดูกันครับคือวันสุดท้ายแล้วใช่ปะอ่ะ นี่เหลือเวลาอีกยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับวันสุดท้ายละ ท่านผู้ชมคิดว่าไงวันสุดท้ายผมว่า เดือดแน่นอนเดือดกว่านี้อะ คือแบบตอนแรกทำไมไม่เอาวันแรกไปเลยอะถ้าแบบคิดอย่างคิดแบบจะเอาแปดแสนเพชรแล้วอะ
วันวันแรกผมคิดว่าแบบมันน่าจะสูงมันน่าจะสูงกว่านะพี่พอดูไปดูมาวันแรกอาจถูกกว่าวันที่วันที่ผมเอาอีกพี่
จริงตอนแรกนะครับผมก็คิดคือแบบก๊อฟเขามาปรึกษาแล้วว่าเออพี่เอาวันไหนดีผมก็คิดผมก็บอกไปเลยว่าเอ้ยวันแรกอย่าไปเอาเลยเสียเยอะคนแบบเอากันหนักแน่วันแรก ก๊อฟก็เลยบอกเออเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเอาวันพุธพฤหัสก็ได้พี่ สรุปนะครับวันแรกถูกสุดท่านผู้ชม ก็เกิดพวกเองก็คือแบบวัยรุ่น Free Fire นะครับก็แบบเขารวยกันเกินเติมเป็นแสนโอ้โหตังมาจากไหนกันเยอะแยะวะน่ะ คือแบบผมไม่คิดนะว่ามันจะจะหมดเยอะขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นปีที่แล้วมันได้ประมาณสักห้าธงได้ปะครับคิดว่า
ใช่ครับพี่ประมาณนั้นแหละพี่เพราะปีที่แล้วเพิ่งจะแสนสี่แสนห้าเองพี่
จริงนะครับตอนที่ ไอ ดี ใช่ตอนที่ ไอ ดี ผมเอานะ ตอนที่ ไอ ดี นี้เอาอะ หมดไปแค่แสนกว่าๆเองครับท่านผู้ชมได้ตรงมาคือแบบถ้าเป็นปีนี้ก็นั่นแหละครับ ได้ห้าธงอ่ะท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันว่าคือแบบโอ้โหความรวยนี้คือแบบวัยรุ่น Free Fire คนที่บอกว่าเฮ้ยเกมเด็กเล่นกันคือแบบโหเด็กมีตังค์เป็นแสนนะท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราไปแอ็กโซนกับธงราคาแปดแสนกันดีกว่าคือแบบแข่งกับพี่ปริมคุงแล้วคือแบบมันต้องแอ็กให้คุ้มหน่อยละกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในโซนกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่างตึงโอ้โหชุดนี้ใครคิดถึงใครกันบ้าง ท่านผู้ชมชุดนี้คือคิดถึงใครกันบ้าง จำได้ปะน้องเนย แต่งตัวเหมือนน้องเนยเลยน้องสาวผมอะจำได้ปะ โอ้แต่งตัวคล้ายๆกันเลยนะแต่อันนี้เป็นหน้ากากแร็กนาร็อกนะครับโอ้ยเฮ้ยก๊อฟมีสาวอะเฮ้ย เอาวะ เฮ้ยมีสาวแอ๊กว่ะก๊อฟไปดิ ไปโชว์ความตึงแบบแปดแสนเพชรให้คนมันดูดิว่ามันอลังการขนาดไหนอะ เออเปิดไว้แล้วท่านผู้ชม เอ เค มังกรฟ้าว่ะเฮ้ย เอาว่ะ เขาสุดเกิน เขาจะเล่นด้วยปะน่ะ มาเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งเขาดูดิเขาแบบเดี๋ยวเขาน้อยใจไงเดี๋ยว เราช่วยเองเธอนี่ เธอไม่กดแล้วเอ้ยโดนรุมท่านผู้ชม โอ้ดูดิเขาไม่กดแล้วอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชมเขาไม่กดแล้วอ่ะ โหท้ออ่ะ แต่ตึงนะครับ ไอ ดี นั้นคือแบบชุดตึงมากก็ปอกออฟคือแบบ อีโว เกือบครบเลยใช่ปะ
ใช่ครับพี่ มีทุกอย่างพี่แต่ปืนไม่ครบอย่างเดียว
โอ้โหท่านผู้ชมปักธงอ่ะโอ้โหไอโอมท้อกดท่าท้อก่อนกดท่าท้อก่อนดูดิดูดิคนนี้ต่อยให้ผมเหมือนเหมือนบอกอะว่าเอ้ยปักธงดูดิท่านผู้ชมดูดิ ไอโอมท้อว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเราเขาพิมพ์ก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเขาพิมพ์ก่อน เอาดิผมว่าเขาต้องพิมพ์เอาเขาไม่พิมพ์อ่ะเฮ้ย มาดูดิ ท้อว่ะ โอ้โห มีแบบสาวมามุดด้วยท่านผู้ชมดูดิแต่งตัวสาวก็มีสาวมามุดอ่ะเฮ้ยเขาบอกปักกลับเห็นปะผมบอกแล้วว่าเขารู้เห็นก็อย่าไปยอม ได้เลยสุดสวยเดี๋ยวพี่จัดให้ นี่ก็มาดิ เออกดท่าไปหนูอย่าไปยอมลูกพ่อชื่ออะไรเนี่ย เอากดดูชื่อไม่ได้ อาร์ วี กันไหมฮะ นี่เราเล่น Free Fire กันนะ หนูอย่าเชิญเล่น อาร์ วี ขามมีหนูขามมาด้วยกัน เฮ้ยมิเกล เฮ้ยมิเกลนี่ ที่ใช่เล่น จี ที เอ ป่ะ เออเอ้ยเอาว่ะเขาบอกเอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ skill skill การพิมพ์มาว่ะก๊อฟเอาไงอะ มาดิเอามาก๊อฟปักตรงให้เขาคู่กันดีกว่า คือแบบโคตรตึงนะครับเอาปักธงกับพี่พิมพ์คุงคือแบบแข่งกันอย่างเหนื่อยอะ
จริงพี่ จากที่สิบจากที่สองที่สามพี่ตกลงมาอยู่ ที่สิบสามได้ไงยังงงเลยพี่
ใช่คือแบบผมอยากดูคลิปพี่พิมพ์คุงอะแบบเฮ้ยแกจะมี reaction ยังไงตอนเอาปักธงอะผมคิดว่าน่าจะสนุกแน่นอน จริงผมบอกเลยว่าน่าจะหาพี่พิมพ์คุงทำคลิปผมชอบดูนะครับคือแบบมันสนุกมาก เดี๋ยวเรารอดูคลิปพี่พิมพ์คุงกันดีกว่าก๊อฟว่าแบบแกจะ reaction ยังไงตอนที่เอาปักเอาปักธงแข่งกับพวกเราอะ
อ่าเดี๋ยวรอรอถ้าเขาได้ธงเดี๋ยวชวนเขามาทำคลิปด้วยพี่
เออได้ชวนพี่พิมพ์คุงมาด้วยถ้ามีโอกาสจะชวนพี่พิมพ์คุงมาได้เลยแบบเฮ้ยชวนพี่พิมพ์คุงไปแอคสาวอะไรเงี้ย น่าจะหาหน้าดูนะ พี่ต้าหรือพี่พลอย นี่ ผิดทั้งคู่นะ ผิดทั้งคู่ โอเคนะครับท่านผู้ชมมันคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวผมก็ชวน ทีมงานสี่ตรงเรามา ปรับ comeback ละตอนนี้ก๊อฟก็ได้ไอดีปักธงมาละเป็นไงบ้างก๊อฟหลังจากที่แบบซื้อขายไปหลายไอดี คือแบบคนมันเบื่อไง มีปักธงแล้วก็ขาย
ใช่พี่ตัว ตัวเก่าผมก็ปักธงแล้วก็ขายไป
ใช่สองไอดีนะ ที่แบบก๊อฟเล่นอยู่อะสองหรือสามเนี่ยผมจำไม่ได้แต่เยอะ
ใช่ ขายไปแล้วก็มาลงกับตัวนี้หมดเลยพี่
เขาบอกกิจจาเขารวยไม่รวยโอ้โหสุดสวยอันนี้พี่ปักไง ก็เดี๋ยวว่างๆเราต้องแบบรวมรวมสี่ธงแล้วปะ
ใช่พี่
ทีมงานเราต้องกลับมาแล้วปะ งั้นเดี๋ยวผมจะหาเวลานะครับท่านผู้ชมเราจะกลับมาเหมือนเดิมปักธงสี่ธงทีมงานของเราร้อยกิจกรรมปักธงหมดไปก่อนทีมงานเราก็กำลังจะเอาปักธงกันอยู่นะครับท่านผู้ชมงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม OHMMy และน้องก๊อฟ ลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับส่วนคนนี้ก็เป็นใบ้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจเขาหรอกเนี่ย ดูดิท่านผู้ชม ดูดิดูดิเขาเป็นอะไรของเขาอะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะนะท่านผู้ชมนะไม่รู้อะไรของเขาคนนั้นอะ
โดนหนุ่มมาหมอพี่